สวัสดีครับนี่อยู่ผมchamp300แล้วกันในช่วงทำมาหาแดกนะครับวันนี้เรากลับมากันอีกครั้งนึงนะกับรถสปอร์ต JDM แต่ราคาโคตร eco เลยนะครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่กับเจ้ารถ Mazda Rx-8 นะครับตัวรถปี 0304 นะครับแล้วรถคันนี้เนี่ยเป็นรถจดประกอบปี 2011 สีขาวชุดแต่งออโต้บาร์ทั้งคัน แล้วก็เกียร์ออโต้4 speed รถคันนี้ราคาเปิดที่ 599,000 บาท จัดไฟแนนซ์ได้อยู่ที่ 450,000 ถึง 500,000 บาทนะครับสำหรับใครที่สนใจบอกเลยว่า warranty อะไรก็ของแถมเต็มหมดนะครับ เรามาดูโดยรอบรถคันนี้นะครับ ด้านกันชนหน้าเนี่ยเป็นออโต้บาร์นะครับไฟหน้าเนี่ยมีริ้วรอยเดี๋ยวจากการขัดให้ใหม่นะครับออกมาค่อนข้างที่จะเหมือนใหม่แล้วกันล้อแม็กเป็น Vogue SE 37นะครับแล้วก็ part เนี่ยออโต้บาร์รอบคันเลย เรามาดูเลยรอบข้างมีพวกกิวต่างๆ ก็แล้วแต่มีครบหมด สีเนี่ยเป็นสีขาวที่ทำใหม่รอบคันนะแต่ตอนนี้สีอาจจะมีเพี้ยนบ้าง ราคานี้เราเก็บสีให้ด้วยนะครับ เรามาดูในโซนของภายในกันดีกว่า ภายในคันนี้เป็นรุ่นท็อปแล้ว คือภายในเป็นดำแดงจากโรงงานเบาะไฟฟ้าครบหมด แล้วก็มีจอไพโอเนีย วิทยุครบหมดพวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้เบาะหลังก็เป็นดำแดงครบพรมหมักลุกก็ clean คันนี้นะครับเลขไมล์อยู่ที่ 65,000 กิโลนะครับ ก็อย่าไปซีเรียสมาเลย จริงๆแล้วรถรุ่นนี้นะครับ service ง่าย service ถูก ใครที่ดูอยู่สามารถเข้าไปดูในรู้ไว้ไม่โง่ Rx-8 นะครับ ใครจะไปรู้ว่าค่าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เนี่ย พันกว่าบาทบวกลบเอง แล้วก็เครื่องเนี่ยอยู่แค่หลักหมื่นเกียร์หลักหมื่นนะครับมีหลายรุ่นลองเข้าไปดูแล้วกันในรู้ไว้ไม่โง่เราจะรู้ว่าการ service ของมันเนี่ย ง่ายมาก เรามาดูในส่วนของด้านหลังดีกว่า ด้านหลังนะครับไฟท้ายทุกอย่างสวยครบนะครับลำโพง sub อะไรก็มีครบหมด ก็ body มีการแกะแล้วแหละแล้วก็มีเปลี่ยนสีจากสีแดงมาเป็นสีขาวสำหรับใครที่สนใจก็เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของห้องเครื่องกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาดูในโซนของห้องเครื่องกันนะครับ ว่าภายใต้ฝากระโปรงนี้ห้องเครื่องเป็นยังไงบ้าง เครื่องก็เดิมๆแล้วกันแต่เราจะดูโดยรอบกันสติกเกอร์อยู่ครบเลขตัวถังอยู่ครบเม็ดอาร์ตต่างๆนะครับอยู่ครบหมดฝากระโปรงมีการแกะฝากระโปรงเนี่ยเดิมสติกเกอร์อยู่ครบแต่มีการพ่นสีแล้ว ตัวกันความร้อนเดิม ซึ่งบ่งบอกแล้วว่ารถคันนี้ค่อนข้างสภาพเดิมนะครับรถคันนี้ service อยู่ที่ร้านออโต้โฮลิกนะครับเป็นร้านของคุณเพชรที่คนดูแลรถ Rx-8 เป็นหลักนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับคันนี้เป็น Mazda Rx-8 นะครับตัวรถปี 0304 จดทะเบียนปี 2011 จดประกอบ แล้วรถคันนี้เป็นออโต้4 speed สีขาวเนี่ยทำใหม่ทั้งคัน แล้วก็มีชุดแต่งออโต้บาร์รอบคันวิ่ง 65,000 โล ราคาเราเปิดที่ 599,000 บาทสำหรับใครที่สนใจจัดไฟแนนซ์ 450,000 ถึง 500,000 และเรายัง warranty 1 ปีเดือน1กิโล เครื่องเกียร์และส่วนเครื่องซียูต่างๆ พร้อม slide on ฟรี 24 ชั่วโมงจากบริษัท GPS นะครับ เป็นบริษัทกลางที่มาดูแลรถเรา warranty รถเราไม่ใช่เรา warranty ตัวเองนะครับสักแต่จะขายแล้ว warranty ตัวเอง พอถึงเวลาแล้วไม่ดูแลไม่ใช่ครับ เราซื้อบริษัทกลางมาดูแลคุณนะครับสำหรับใครที่สนใจฟรีการสปอตตี้แบบเซรามิกสปาภายในสปาห้องเครื่องและตัวรถเนี่ยเราเก็บสีให้สวยออกไปเหมือนรถใหม่รายละเอียดเหมือนรถใหม่ เท่าที่รถมือสองจะทำได้นะครับ และเรายังการันตีตัวรถคันนี้ว่าไม่มีการชนหนักจนโครงสร้างเสียพลิกคว่ำจมน้ำและตัดต่อนะครับและผิดกฎหมายทางเรายินดีซื้อคืนเต็มจำนวนที่คุณซื้อไปแถมค่าเสียเวลาค่าตกใจคุณอีก 200,000 บาทนะครับสำหรับวันนี้ใครสนใจรถคันนี้นะครับรีบติดต่อด่วนเลย 250 4444 ย้ำอีกรอบนะฮะ 085 250 4444 และไลน์ Official ของโชว์รูม @300_Garagelife มีด้านหน้า ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกด subscribe กดสั่นกระดิ่ง และกดติดตามช่อง Channel YouTube นี้ด้วย เรามีรายการดีๆ ให้ดูหลายรายการเลย อยากจะให้กำลังใจเราง่ายๆครับ เพียงแค่ #FC300 เป็นกำลังใจพวกเรา เราแอบอ่านทุกคอมเมนต์อยู่ แล้ววันนี้นะครับผม champ300 ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ บอกเลยคันนี้ถูกโคตรๆหลายๆ คนพลาดไปหลายคันแล้วด่วนเลยนะครับ